かつて人斬りと呼ばれながらも新時代のために戦い、もう二度と誰も切らないと誓った男。しかし彼には恐るべき一人の後継者がいた。
จากการ์ตูนที่ฮิตที่สุดตลอดกาลสู่มหึมา Action แห่งเอเชีย ภาพยนตร์ทุ่มทุนสร้างกว่า 3,000 ล้านเยน ใช้นักแสดงกว่า 5,000 ชีวิต เครื่องแต่งกายกว่า 800 ชุด ถ่ายทำ location ทั่วญี่ปุ่นกว่า 10 เมือง กำเนิดเป็นสงครามครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของซามูไรแห่งโลกภาพยนตร์ rurouni kenshin เกียวโต ทะเลเพลิง กำเนิดจากการ์ตูนซามูไรพเนจรที่ได้รับความนิยมสูงสุดตลอดกาลขายไปแล้วกว่า 58 ล้านเล่มทั่วโลก ถึงเวลาที่ rurouni kenshin เกียวโตทะเลเพลิง จะขอประกาศศักดาในฐานะภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ โดยสร้างสถิติใหม่ในทันทีที่เปิดตัว และคว้าตำแหน่งภาพยนตร์ live action ที่เปิดตัวสูงสุดของประเทศญี่ปุ่นปีนี้ สองขั้วพลังคมดาบสองเส้นทางนักรบซามูไรศึกตัดสินกลางเปลวไฟพลิกประวัติศาสตร์ เคนชินปะทะชิชิโอะ เคนชิน ดาบนี้เพื่อปกป้องซามูไรหนุ่มพร้อมรอยแผลเป็นสัญลักษณ์ X บนใบหน้า ออกพเนจรไปทั่วญี่ปุ่น คอยปกป้องคุ้มภัยให้กับผู้คน เพื่อเป็นการชดเชยอดีตของตัวเอง ที่เคยเป็นซามูไรนักฆ่าหมายเลขหนึ่ง นับจากวันที่เดินหันหลังให้ชีวิตนักฆ่า เคนชินได้ให้คำมั่นว่าจะไม่มีวันปลิดชีวิตใครอีก แต่เขากลับต้องพบกับบททดสอบครั้งสำคัญ ในการรักษาคำมั่นนี้จากศัตรูที่น่ากลัวที่สุดอย่างชิชิโอะ ชิชิโอะดาบนี้เพื่อล้างแค้น ซามูไรยอดฝีมือที่สืบทอดตำแหน่งมือสังหารหมายเลขหนึ่งจากเคนชิน ก่อนที่จะถูกลอบสังหารด้วยการจุดไฟเผา เพราะเขาเกิดไปล่วงรู้ความลับสำคัญของรัฐบาล เมื่อรอดชีวิตมาได้ ชิชิโอะจึงหวังจะกลับมาล้างแค้นและครองอำนาจทั้งหมดไว้ในกำมือ โดยวางแผนการวางเพลิงเมืองหลวง เกียวโตให้เหลือเพียงเถ้าธุลี
国取り返しだ。
พันธมิตรเคนชินปะทะ10ดาบมรณะ พันธมิตรเคนชินร่วมสู้เพื่อแผ่นดิน ขณะที่ฝ่ายของชิชิโอะมี10ดาบมรณะเป็นขุมกำลังสำคัญ ทางฝ้าของเคนชินก็ไม่ได้มีเพียงเขาที่ต้องสู้ตามลำพัง แต่ยังมีบรรดายอดฝีมือที่ต่างที่มาต่างสถานะแต่มีจุดหมายเดียวกัน คือการยอมพลีชีวิตเพื่อปกป้องแผ่นดิน มาร่วมสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเคนชิน 10 ดาบมรณะพรีชีพ พิทักษ์ชิชิโอะ10 ดาบมรณะ หรือจุปปงกาตานะ คือเหล่านักสู้ระดับหัวแถว ที่คอยรับใช้ชิชิโอะแต่ละคนล้วนมีฝีมือการต่อสู้ที่น่าสะพรึงกลัวแตกต่างกันไป ทั้ง10จึงเป็นด่านสำคัญ ที่เคนชินต้องเอาชนะเพื่อไปให้ถึงตัวการใหญ่อย่างชิชิโอะให้จงได้
強ければ生き、弱ければ死ぬだけだ。
เพลงดาบล่องนภาปะทะเพลงดาบอัคคี เมื่อสองสุดยอดซามูไรแห่งยุคต้องมาเผชิญหน้ากัน ด้วยเพลงดาบที่เหนือชั้นของทั้งสอง จึงนับเป็นการต่อสู้ที่จะจุดความตื่นเต้นของผู้ชม ให้ต้องลุกเป็นไฟ ท่ามกลางจุดเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของประเทศญี่ปุ่น เพลงดาบล่องนภาแห่งซามูไรพเนจร วิชาดาบท่าไม้ตายของเคนชิน ที่ใช้ดาบซามูไรจู่โจมด้วยความมั่นใจ ทรงพลังและว่องไว ทั้งยังเป็นวิชาดาบที่สามารถเพิ่มระดับพลังโจมตี ทวีความรุนแรงขึ้น พร้อมกับชื่อเรียกที่แตกต่างกันไป เพลงดาบล่องนภา นาคาฟ้าคำรน เพลงดาบล่องนภา นาคานพเสียร และขั้นสูงสุด เพลงดาบล่องนภา นาคาอสุนิบาตทะยานฟ้า เพลงดาบอัคคีแห่งซามูไรคลั่งแค้น วิชาดาบท่าไม้ตายของชิชิโอะที่ดาบซามูไรลุกโชนด้วยเปลวไฟ อันเกิดจากการปะทุของอุณหภูมิในร่างกายของชิชิโอะที่สามารถกักเก็บความร้อนได้ เมื่อฝีมือดาบระดับสุดยอด รวมเข้ากับพลังของเปลวเพลิง ส่งผลให้เพลงดาบอัคคีกลายเป็นอาวุธที่น่ากลัวที่สุด เท่าที่เพลงดาบล่องนภาของเคนชิน เคยปะทะด้วย ซุปเปอร์สตาร์เจพ็อปปะทะนักแสดงหนุ่มยอดฝีมือ ทาเครุซาโตะรับบทเป็นเคนชิน ศิลปินหนุ่มสุดฮอตที่เป็นทั้งเจ้าของผลงานด้านดนตรี และการแสดงที่ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง จนมีแฟนคลับจากทั่วเอเชีย คอยติดตามผลงานของเขามาตลอด ทัศยะฟูจิวาระรับบทเป็นชิชิโอะหากพูดถึงนักแสดงรุ่นใหม่ที่ฝีมือเป็นที่ยอมรับ จะต้องมีชื่อของทัศยะได้รับการพูดถึงเป็นชื่อแรกๆ หลังจากที่แจ้งเกิดในภาพยนตร์กระแสแรง เรื่อง Battle Royale ทัศยะก้าวสู่สถานะซูเปอร์สตาร์ทันที ในบทบาทของคิระหรือไลท์จากภาพยนตร์ที่ฮิตถล่มทลาย อย่าง Death Note ทั้งสองภาค เพลงดาบล่องนภาคุ้มภัยแผ่นดิน เพลงดาบอัคคีแผดเผาบัลลังก์
ようやく会えたな。決着はつけるぞ。
rurouni kenshin เกียวโต ทะเลเพลิง 2 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
หนึ่งบุรุษต่อสู้เพื่อพลิกประวัติศาสตร์ หนึ่งคำสาบาน จะไม่มีวันปลิดชีวิตใคร หนึ่งศัตรูจุดไฟแค้นลุกโชนทั้งเมือง